ที่ รังสิตเนี่ย ก็เห็นชัดเจนว่า มีเด็กอายุต่ำกว่า20ตั้ง500คน เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่มันไม่ใช่แบบแอบเปิดแล้วล่ะ ถูกไหมมันจะต้องเป็นอาคารที่ ออกแบบมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเพื่อ เขาเรียกอะไรจริงๆมันก็ทำได้แต่ต้องมีใบอนุญาตอันนี้ใบอนุญาตก็ไม่มี ใบอนุญาตไม่มีแล้วยังขายสุราให้เด็กอายุต่ำกว่า20มันก็อันนี้ก็ ผิดไม่รู้กี่กระทงนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ดำเนินการอะไรกับ น้องๆเหล่านั้นนะถ้าอายุต่ำกว่า16ก็แจ้งคุณพ่อคุณแม่เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เขาเรียกอะไรกฎหมายของกรมพินิจ นะเด็กเนี่ยนะแต่ว่า เราก็ไปดำเนินคดีกับ เจ้าของสถานที่ผู้ประกอบการ
รอจากข้อมูลเนี่ยผับในลักษณะนี้ที่ไม่ขออนุญาตผิดกฎหมายนะฮะแล้วก็ให้เด็กเข้าในประเทศมันเยอะมากนะ
ก็ มันก็ เรากว่าจะเข้าไปในแต่ละที่ได้มันก็ต้อง ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปเราก็ต้องดู เพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปแล้วเขาทำถูกต้องทุกอย่าง ใช่ไหมมันก็เข้าไปรบกวน นักเที่ยวเพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจว่าที่เข้าไปต้องทำผิดกฎหมายเราก็ไม่จะไปก่อกวนที่ไหนผมก็กำชับไป อย่างไปที่ รังสิตเนี่ย นะครับ สิ่งที่ผมกำชับ ท่านอธิบดีกรมการปกครองแล้วก็ทีมเลยก็คือต้องปฏิบัติกับเด็ก ห้าม พกพาอาวุธห้ามกักตัวห้ามเอาอาวุธไป จี้เขาห้ามมีการ ขู่ด้วย ปืนอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ได้กำชับไปซึ่งก็ออกมาก็ดีได้รับ ทุกคนก็ให้ความร่วมมือดีเราจะมีภาพรุนแรงอย่างนั้นไม่ได้แล้วก็ดูกลุ่มที่เราไป ดูเป้าหมายเหมือนกันไม่ใช่แบบเห็นทุกคนมีความผิดเท่ากันหมด แต่ว่าไอ้ที่ผิดหนักๆก็คือเจ้าของ
การตั้ง
นะเจ้าของ ที่รู้อยู่เต็มบอกว่าผิดมีการแบบ มีทางออกลับนะเจ้าหน้าที่เข้าไปก็ออกไปก่อน เจ้าหน้าที่ออกไปก็กลับเข้ามาเนี่ยมีหมดทุกรูปแบบมาเราก็ต้องไล่เก็บไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับ
เราจะกำชับกับของท้องที่ยังไงเพราะว่าคือสถานที่แบบเนี้ยมันไม่มีใบอนุญาตมันมาได้ไง
ก็ นอกจากไม่มีใบอนุญาตสถานที่แบบนี้นี่ไม่ใช่ตั้งขึ้นมาเฉพาะกิจด้วยใช่ไหม ต้องตั้งขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วก็ หน่วยงานไหนก็ไป take care ไปไล่เบี้ยกับ คนที่รับผิดชอบในแต่ละหน่วยงาน ในส่วนของมหาดไทย ก็ต้องมาดูว่าใครรับผิดชอบตรงไหน ผมก็ได้แจ้งอธิบดีกรมการปกครองให้ดำเนินการ ไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างนะนายอำเภอตรงไหนมี ก็ต้องโดน อย่างที่ รังสิตที่ถ้าเกิดผิดนายอำเภอก็ต้องรับผิดชอบ ก็พูดกันอย่างนี้นะ